สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกับมากราบนมัสการปู่ห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ งวดวังหันปู่ก็ให้ ตัวเดียวเม็ดเดียวสิบห้าเนาะค่ะ แต่ว่าเลขปู่ก็ขึ้น บ่ขึ้นก็ลง ก็ ถือว่าเลขปู่เสียดแล้วก็ คันผู้ซื้อเป็นกับเขาล่ะค่ะ พี่น้อง ขึ้นแต้มหนึ่งก็คือสิบหกเนาะค่ะ ลงแต้มหนึ่งกับสิบสิบสี่เนาะค่ะ เลขปูมักสิขึ้นสิลงแบบนี้ล่ะจับ จับจุดเอาเด้อค่ะ พี่น้อง เมื่อนี้ก็มากราบถามปูว่าตัวเลข ปูแนวทางปูงวดวันที่หนึ่ง ท่านว่าสิเป็นตัวใดก็เข้าไปกราบนมัสการปู นำกันค่ะว่าปูสิให้แนวทางมาตัวใดงวดนี้เนาะค่ะ
ปู
ครับค่าครับค่าคือเฮาบ่ได้หันใกล้ต้องสิตั้งใจฟังนะ
อืม ครับ
อย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ยว่าหัวเก่าเรียกปูว่าซั่น
อืม
หก
เอาเสียง
อืม
เก้า
คนเว้ากันบ่ปู
อืมว่าจังซี่ละ
โตเดียวเลยที่ปู
บ่เฮาเนี่ยละเออบ่ตัวเดียวนั่นล่ะ เออ
เอาเขามาจังไดเขาจังไดมาบอกหกเก่าปู
ไปจ้างเองว่าขับค่ายขับค่าเฮาบ่ได้สนใจก็คือเฮานั่งคุยกันจังซี่ละ
ครับผม
เออ มันก็เลยเถอมา
แต่ว่าเขาโศกันมาบอกปูหรือเป็นยังไงเขา
ทบทวน ว่าบอกปูนี่ละ
โอ้ครับ
หัวเก้า ไม่คนหลายอยู่ นั่งซุ่มกันแต่เป็นคนมันเป็นเทพดามันเทพ
โอ้มี
โอ้แต่ว่าเป็นคนบ่แม่นไหนใครตัว
อ๋อ
บ่
บ่แม่นเด็กน้อยวันเอาไว้ผู้ใหญ่
ไอ้ บ่น้อยผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าอ้าว มันก็แม่นล่ะตัวหกเก่ากันผู้ผู้เฒ่าเนาะ
ว่าจังซั่นล่ะ
ฮ่า เขาทายด้วยล่ะผู้ตัวเดียวเนาะ
อืมเออ ตัวเดียวแต่มันก็คือเบิ่งเอาแต่ดอก
ตัวเดียวเม็ดเดียว
เพราะมันพึ่งต้นของมัน
ต้องหมดเนาะเนี่ยปูเนาะ
เนี่ยมันต้องว่าแท้ๆนี่
โอ้แต่เก่าปูกับฝันต้องหมดของปูนี่แม่นทีเดีแต่ก่อน
เดี๋ยวว่ากับแม่นโยส่วนนี่มัน
เออตอนตอนว่าท่านเขาพรรษาแม่ปู
อืม
ตอนนั้น ปูบอกว่าตัวนี้แล้วว่าท่านมันปูว่าเปลี่ยนก็โป้งเลยแหละแต่ว่าต่อมาปูไปเปลี่ยนตัวใหม่คือ
อืมอืม เปลี่ยนเรื่องว่าแต่ก่อนต้องว่าที่จำได้เรื่อยมันละที่มันเข้า ก็คือสามห้ากับเก้าสองนี่คือต้องวดเข้าหมดทั้งสองงวด
ครับ
ติดต่อกัน
จ้าแบบบ่ได้กลับเลยเนาะค่ะ
วันนี้
อืมทิ้ง
ปู
วันนี้ก็หกเก้าตัวเดียวเนาะ
ปะ อืมงวดนี้หกเก้าอันนี้ไม่ได้ตัว
อืม ฝันยี่หลี
ฝันอีหลี
ครับ
ต้องวดอีหลีเถื่อเตี้ยนุ่งสองสามมืออยู่อันนี้มือเดียว
อืม
ถ้าฝันตรงวันนี้แม่นแม่นปูแต่เก่าพอปูเคยแม่นไหม
อืม อืมอืม พอมันโดนเนาะมันก็เริ่มมันก็บ่ค่อยได้ซื้อ
ครับ
พระเฮาก็บ่ค่อยสนใจนะมันสิมีตัวใหม่มาแทรกอยู่เรื่อย เพื่อเฮาก็ว่ามันเพิ่งเรียกเพิ่งออกเนาะก็เรียกว่าได้ตั้งใจ
บ่ได้ตั้งใจบ่ได้
บ่ได้ตั้งใจอันนะ
บ่ได้ขอยากมันบ่ปูนี่
อืมบ่ได้ขอยาก เดี๋ยวมานั่งคุยกันเราปูมานี่ หัวเก่าเด้อว่าท่าน
อืม
ว่านี่ละก็นั่งคุยกันตามปกติตำรวจไปละ
ครับ
เป็นโยมมาบอก
คุยสัพเพเหระไปเนี่ยที่ปู
อืมอืม
โง่ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเนาะ
อืมว่าท่านได้มีโตที่สองที่สาม
ปูอย่าให้มีตัวที่สองที่สามนะปูให้มีตัวเดียวรอด
อืมอืมอืม เขาจะให้เขาเขาจะให้ตัวเดียวนี่ละ
ครับ ฝันอย่าให้ฝันฝันให้ฝันเห็นตัวเก่าเด้อปูว่าตัวเลขสิออก
อืมมามาตัวเก่าอีกสิบ
ครับ
อีก
คันปูย่ำนี่
ถึง เออย่ำกันสินั่นเนี่ย
กับ ย่ำได้ตัวเก้านี่ก็ถือว่า
สุดยอด
ลงทุนได้เลย
อืม ก็คือเรียกปูก็คือเคยเห็นมานั่นละ
สำหรับเลขปู
เลขปู
พอได้มากก็บอกตัวเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้นล่วงแต้มหนึ่งตลอด
แม่นปู
เลขปูนี่มันมีตัวเดียว
อืมได้แต่พิจารณาเอา
คันผู้
อืม
ปูเนี่ยมันว่าได้ไป
ใด
สมบูรณ์สมบัติคือ อาจารย์พื้นดอก
เราก็ขึ้นลงตลอดเนาะ
คัน
อืม
คันไผ
เลขปู
พระพุทธไม่เรียกตัวเดียวยังมากกับสองตัว
คันไผจับจุดปูได้ก็สิโชคมาน้ำปูอยู่ดอกเนาะจ้า
อืม
คือเลขของปูนี่สิขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
อืมนั่นเธอก็บ่คืนหามันตีเขาก็บ่คืน
อะไร จ้า
แต่ก็คือมันโตการมัน
หางเดียวโป๊ะเลยเนาะปู
เออเดี๋ยวมันหางเดียวโป๊ะ ก็คือทั้งสารคามทั้งพุ่นเขาก็ เขาสิเรียนได้เรียกโป๊อยู่แถวก็สิ
อืม
น้ำ เพราะเขาถือถือจังตั้งจังหวัด
วันนี้มีไอ้โยมญาติโยมเพิ่นโทรมาบ่ปู ว่าเพิ่น
เมื่อนี่ว่าบ่เมี
โชคมัน
ท่านนี่แล้วมันเหล็กหลายเนาะปูมันเหล็กหลายสำนัก
เออเออเออช่วงนี้คนมันก็หัวหมุนเงินทองก็ว่าคือปีกายนี่
ครับ เอาล่ะปูเดี๋ยวก็ถือเดี๋ยวเลขเขาทันเลขเขาเดี๋ยว
จ้า
เรียกเขา
โอ้ผมฟังมาเลยนะปูเนาะมันบ่ยากเลย
ก็คือว่าสิมี
ของเลขปูมีหางเดียวเนาะ
เออพวก
ปู เรียกปูหางเดียว
สมหวังคงสิมาของว่าท่านเนี่ยมา
โอ้เขาโทรมาหาอยู่มันปู
บัดพอเนี่ยมาสองเทือ
เขามามือใดจ้า
พอเสียมามือใกล้ๆสิบกว่า
ครับ อันนี้ก็
มาสองเทือ
ถือว่าเป็นโอกาสดีตัวนี่เขามาเห็นก่อนโมเนาะหกเก้าวะเนี่ย
หกเก้าสวยๆ
หกเก้าเป็นเลขงามพร้อม
เลขเลขพ่อใหญ่สอมัก
หกเก้างามพี่น้อง
เมื่อเบื้องเขาอยู่วัดที่คำนวณอ่ะ
โอ้เลขคำนวณเขาสูงหวัดปู อืมเข้าอยู่ปู
กินหลายทางแท้ว่ะ
ห้าเจ็ดค่ะ
อืม
ห้าเจ็ดเขาเลขเพิ่น
อืม เบิ่งอยู่ว่าเขาตัวเดียว
ครับ
งวดก้อนนี่กับเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืม
เลขสอผ้าโชค
งวดนี้ก็บ่แน่ละปูอาจสิเข้าทั้งบนทั้งล่างอีกก็ได้
แต่ว่าเพิ่น
อืม
เพิ่นมักกัน
คำนวณเข้ากันมันจัง
เพราะว่ามันมาเข้าของปูนี่ไงก็ได้ว่า
เบื้องหันมันก็จะ หารบ่เจ็ดเจ็ดหก หนึ่งที่เบื้องหันเดี๋ยวเจ็ดหาหนึ่ง ตัวที่สามนู้นว่าบอก
อืมเราเป็นหยังปูบอกวันนี้อันนี้มี
เอาตัวเดียว
มีตัวที่สามของปูนี่ว่าท่านมี
บ่มีบ่มี
หางเดียวเลยเนาะปูตัวเดียว
หางเดียวเลย
หางเดียวหกเก้าตัวเดียวเขาบอกท่าน
คักเราได้บาทในโคโลพี่น้องเอ้ย
โคโลตัวเดียวโค
อืม
พี่น้องเอฟ
โลเลย
ซี กับ เลขบ่หลายตัวเนาะพี่น้องถ้ามากกับ ล่องออกไปเที่ยงเบิ้ง
เจอมามักกับบ่เจอเออบอกกันง่ายๆอย่างนี้แล้ว
ครับ ปูเรากับนิมิตจังสี่แล้วเนาะ
อืมก็คือความนิมิตว่าความอรุตริบ่บอก
ครับ
บ่ได้ไปจับดวงจับสามตาหันไผ
ครับ ฝันจังไดก็บอกสั่นเนาะปูเนาะ
ฝันนั้นก็บอกท่าน
ถือว่าแม่นแม่นจังหวัดที่ผ่านมาหัน สิบห้าตัวเดียวเนี่ยห่วย
ให้ออกตัวเดียวนะนั่นสังเกตเบื้องเหนือโยมเรือหันมันว่าเปลี่ยนหันปูว่าตัวเดียวสิ
อืม
มาตัวที่สามกับใจ เออ ทำ
เออแล้วคันขึ้นก็ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะปูเนาะ
เออขึ้นขึ้นแต้มหนึ่งลงก็ลงแต้มหนึ่ง
ครับเป็นจังสี่เนาะเลขปูเนาะ
อืมอันนี้คือหัน แล้วพวกก็ว่าบอกไปแล้วไอ้เราจะโยมพิจารณาเอาบอกบอก
ครับครับให้พี่น้องคนวิเคราะห์เอาปู
นั่น อืมวิเคราะห์เอาเออมักจะได้ซื้อรถ
เพราะว่า เพราะว่าส่วนมากเลขปูเลขปูหลักมันสิเข่าเลยเนาะปูเนาะหลักมันเห็นบ่
มาก็มาใจ อืมอืมอืม
สิบห้าห้าสิบเอ็ดงวดลงหนึ่งก็ได้
อืม
หลักมันถึกแล้วเด้ แต่ว่ามัน
หามันถือตัวกลับ
อืมมันถือตัวกลับมันหันนะ
ครับ เพราะเลขตัวเดียวเนาะเลขปูเลขตัวเดียวตลอด
มันก็ตัวกลับกับตัวเนี่ยก็บ่บอกตัวกลับไป แล้วบอกตัวเด่นมันก็คือเป็นพวกกับบอกกลับย้อนละตัวซื้อกลับนั่นซื้อเลขอ่ะ
อันนี้ก็บ่ยากเด้เนี่ย ครับ เออก็แล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิกลับบ่เนาะปูปูก็บ่ฮู้หรอกว่าสิออกบ่ออกแต่ว่าฝันจังไดก็บอกให้ฟังซั่นเนาะปูเนาะ
อืม อืม เนี่ยฝันเนี่ยว่าให้จังสั้น ว่าได้สัวว่าได้นั่น
หาเทียมันเขา
ว่าได้หวังผลประโยชน์น้ำมันเถอะก็หวังจะมาสั่งมาแปลงงานเขาก็ขอ
ครับ อืม
สังกะสีพุทธแพนพุทธ นั่นเท่านั้น
เออถ้าโชคดีเนาะปูเนาะ
เฮ้ยติ ผู้มีศรัทธาก็ว่าติ อยากซื้อเฮไม่หะละ
อืม
อยาก ไปอยู่ ในป่าในดงเบื่อเดี๋ยวอยู่วัด
ถ้าคิดเอาไว้เม็ดเดียวหกเก้าเม็ดเดียวถ้าขึ้นเนาะ
อืม
ถ้าขึ้นก็เป็นเจ็ดศูนย์ได้พี่น้อง ถ้าลงก็เป็น หกแปด
เออ ก็คือความหมายของกสิยุทธเนี่ยละเออเนี่ยละ
นี่เด้อค่ะตัวเลขของปู่ เม็ดเดียวอีกแล้ว เม็ดเดียวโดดโดดนาลงทุนอยู่เด้อเลขตัวนี้ค่ะจับตาไว้ คัน
เบิ่งเอ่อพิจารณาเอาเลยโยมเด้อปู่ก็ว่าแม่นตาทีมันก็คือสุยปิดสุยแป๊ก ให้ โยม ลูกหลานน่ะดักเบิ่งเอาเฮ็ดเบิ่งเอา เพื่อจะไปบอกตรงๆออกตรงๆพูดก็เป็นเปรตท่านแหละ เพิ่นเป็นพระ เป็นเทพเป็นผู้ผู้ไม่อยากเดินทางนี้ พระพุทธว่าผู้เป็นพระ ได้สูงเมื่อได้เข้ามาเข้ามาเพราะอิหยังก็เมื่อคือตาม วัฏฏะของมันตามโลกหมุนไปน้ำโลก หมุนไปน้ำเขา เขาสิมา เทียงที่รีไหลมันก็ว่า
อืมจะมีส่วนไปไหน
ได้เฮ็ดได้สร้างศาสนาผู้ก็อธิษฐานได้อยากที่สร้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เสริมนั่นล่ะ
นี่คือตัวเลขของปู่ ปู่นิมิตได้เด้อค่ะพี่น้อง
มีต้องวดนั่น
นิมิตต่องวดเลย ที่แล้วปู่ยังบ่ต่องวดป่านนี้ดีเนาะปู่เนาะ
อืม
อันนี้ปู่ต่องวด
แต่แต่ก็สองสามงวด สองสามมือยังคอยนั่นนะ
จ้านี่ปู่บ่ได้ตั้งใจจ้า
อันนี้ต่อเลย ท่านใจพร้อม
แต่ว่า
บ่แน่ดีอาจสิ
คันตองว่า
โดน
ไป
สี่แม่นแม่นเลขอยู่แม่
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ผู้มีเวลา มันคือมันได้ ได้เนื้อเนื้อนะงวดนี้นะ
เน้นเน้นเนื้อเนื้อมี
อืมลอตเตอรี่เออ
ชุดเดียวหางเดียวค่ะเม็ดเดียว
ลอต เตอรี่ก็ได้ไปซื้อง่าย
อืม ซื้อไว้ก่อนก่อนสิอันเนาะปูเนาะก่อน
หก
อืมอืม
มันสิหมดแผง
หกเก้าตัวเดียวเด้อค่ะหกเก้าตัวเดียว
ผู้อืม
หรือคันคันสิขึ้นกับเจ็ดเก้าเลยค่ะเจ็ดเก้าคันลงกับ ห้าเก้าสี่เก้าเนาะปูเนาะ
อืม อืมทางนั้นนะเลขอืม
มีเท่านี้เนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าแอดกับสิบ่เขียนเพิ่มให้ดอกให้พี่น้อง เอฟ ซี เติมเอา
พิจารณาเอาเติมว่ามักเดี๋ยวก็เติมใส่เอา
จ้าพิจารณาเอาว่า จับให้ได้ว่าเลขปูมันควรสิเป็นแบบใดเนาะค่ะ เลขปูนี่ขึ้นขึ้นลง แต่ว่า
ให้พิจารณาเบิ่งว่าเลขตัวเดียว
เลขตัวเดียว
ตัวเดียวหางเดียว
หางเดียวหน้า
อืม พิจารณาเบิ่ง
เลขหน้าลงทุนอยู่ค่ะมันบ่หลายตัว
อืม ก็สิบ่บอกไปดอกให้โยมเป็นผู้คิดเบิ่งเอา เลขตัวเดียว
ค่ะ
ในสมัยโดนเดินสามสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงยังหน่อย อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัตมิชนตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา จตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง พะลังพุทธสัพพสังขานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุติ
สาธุ